คนโบราณเป็นจังว่าใจให้ใสคือน้ำอโนมาวังไงแพ่งเอ๋ย มันสิมีบ่ให้หลายห่วยหอมโหม หมายความว่าเมื่อใดจิตใจเราไม่ขุ่นมัวมันแจ่มใสเหมือนน้ำความดีความงามอื่นเหมือนห้วยเล็กห้วยน้อยจะไหลลงมารวม อันใดก็เป็นบุญเบิดขันใจแจ่มใสเบิกบานสงบแล้วโอ้ยไปกินน้ำห้อน เพิ่นต้มอยู่พุ่นสิกุ้มเพิ่นบ่น้อลูกหลานมาอดตาหลับขับตานอนต้มน้ำห้อนให้แม่ใหญ่พ่อใหญ่กินบ่แม่นสิเอาบุญเบิดป๋าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ละบ่ มันคิดไปเองบาดนี่มันใสคือน้ำอโนมาว่างไง บุญเล็กบุญน้อยเห็นเกิดขึ้นเบิดผู้มาจังหันวันสอนเลี้ยวบังหน้าพ่อน้ำตาลังน้ำตาไหลผู้ลงคนทุกทุกถือกระติบเข่าเหียนเหียนถ้วยต้องหล่องบองหน่อยใส่มา ขันแม่นเล่ารวยกว่านั้นเราคือสิเอาแนวดีมาหลายกว่านั้น ลาเอ้ยเจ้าสมามีบุญมีกุศลไปเห็นคุณงามความดีของผู้อื่นกัน นี่มันอยู่ที่ใจ ถ้าใจขุ่นมัวเร่าร้อนมองไม่เห็นทั้งประโยชน์ตนมองไม่เห็นทั้งประโยชน์ผู้อื่น มองแต่โทษของคนอื่นมีแต่เรื่องที่จะก่อกรรมทำเข็นก่อเวรสร้างกรรมให้ตนเองและโลกนี้ให้เร่าร้อน เพราะฉะนั้นเข้ามาวันที่สามที่สี่นี่ใจเจ้าเริ่มสิใสแล้วได้พอใหญ่ไม่ใหญ่เอ๋ย บุญสิเกิดได้ไหมเนี่ยบุญเกิดคักไหลออกทั้งตาเพิ่นได้บาดนี่ นั่งไหเพิ่นนั่น นั่งไปนั่งไปข่อยเงียงแม่ใหญ่อันหนึ่ง อยู่ดีๆลุกขึ้นยืนไห้เว่อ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 ขึ้น ไห้หยังล่ะแม่ใหญ่หายใจยาวๆเห็นบ่เมื่อวานนี่บุญเกิด บ่ได้ท่านน้ำมูไห้เว่อเว่อขึ้น มันบ่แม่นความโง่เด้อันนั้น ความดีมันไหลออกมา ใจอ่อนนี่เป็นใจบุญ ใจแข็งกระด้างใจบาปอันนั้นเพิ่นนั่น มันอ่อนแล้วมันจังสิคอยนุ่มนวลมุทุตังจิตตังละหุตังจิตตัง จิตนุ่มนวลจิตอ่อนโยนจิตเบา โปร่งหายเครียดหายกังวล อยากได้บุญน้ำเพิ่นหน่อยอกหน่อยใจก็สร้างมันดอกจื้อไว้ได้ขันมันสิให้ อย่าสุไปให้น้ำมันเด้ อย่าสุไปซอยมันให้หลายแต่บัดมันสิให้ เท่าเท่าได้แห่งให้เป็นเขาปัสสาวะ คอยนี่แล้วแห่งโตการให้เก่งตะกี้ นั่งสมาธิให้เบิดมือ มันคือเห็นบาปเจ้าของแน่คือเห็นแม่นี่ที่มันขักหลาย จะมันดีหลายแม่นี่โอ้ยเอาอีหยังน้อไปตอบปุญแทนคุณเล่า จะให้เล่ามาปฏิบัติธรรมคือเฮาเด้ฟ้าห้องซื่อๆเจ้าของไห้คือหอนแม่ซัวตายแท้ ตั้งแต่เป็นบ่าวว่าซั่นซื้อเหล้ากินขวดละสี่พันห้าพันบ่เห็นคือหอนแม่จักเทื่อ ไปเข้าครับเข้าบาร์หมดทีละหมื่นสองหมื่น คำเดียวก็บ่อยากโอ้ยให้แม่กูกินน้ำเด้เอ้ก็บ่คิด มันมานั่งบวชนั่งสมาธิไปซั่นกินข้าวเมื่อเถื่อมานั่งคิด ฮอดเพิ่นเดินจงกรมไห้มัน พอมากอกดึกหัวเจ้าของคือหยังนะแต่กี้ซึ่งมันบ่คิดฮอดเพิ่น ใจมันแข็งกระด้างบ่มีหูหอมธรรม เดินจงกรมไปฟ้าร้องตึ้ง ใจอ่อนโย โอ้ยแม่กูคือสิคิดฮอดลูกน้อได้ยินเสียงฟ้าฮ้อง โยกมือขึ้นนบสาธุเด้ออย่าให้แม่ผู้ขาขึ้นฮอดผู้ขาเด้อให้ผู้ขาขึ้นฮอดแม่ผู้เดียว ย่านแม่ทุกข์ขึ้นฮอดเจ้าของเพิ่นบ่ได้ฝึกหัดคือเฮาว่าซั่นเฮาได้ฝึกหัดขึ้นฮอดก็สิพออดได้คิดพันว่าสิอดได้พันให้เจ้าของ คือไปคือมามันคือสัวตายแท้ละบัด